โอ้ ทำตั้งแต่ชื่อคอนเซ็ปต์ ดิฉันก็หลงไม่ไหวแล้วค่ะ พักเมื่อยหลังนิดนึง โอ้โห
เห็นผลทันตา
ถูกมานี่มันตื่นเต้นทุกวินาทีจริงใครดูแล้วกดแชร์ไปเลยค่ะ โอ้โห กระซิบล้วนมั้ย
บารมีคเณศเรืองศักดิ์ณหน้าทองเรืองศรี มูแล้วได้ไหว้แล้วดี เสริมศรัทธาที่ไทยแลนด์
ไม่แต่งมาเมื่อกี้แหละ อ่ะโอเค
ครับ
ว้าย
เอ็ม เอส ที สองเจ็ด ท็อปณฐนนท์นาระธัญวิรุณขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ดิฉันเข้าได้แล้วนะคะ
เห็นถือพัดมาทรงพระร้อน แต่ที่ไหนได้ทรงพระเปลี่ยนโฉมหล่อมากเลย
ตายแล้วถ้าดิฉันเอาทองมาปิดนี้เป็นลูกนิมิตแน่นอนนะครับ
ณหน้าทองของจริง
พี่ขออนุญาตจับให้ไหมอ่าเดี๋ยวพี่อ่า โอเคนะคะ
ช่วยข้ามให้หน่อยค่ะได้เบอร์อะไร
เมียก็จับแทนสามีค่ะห้าค่ะ
ตกลงข้ามได้เบอร์ห้าให้เรา
เหมือนกระต่ายเหรอครับ ตัวอะไรเอ่ย
กระต่าย
ใบที่ห้าค่ะ งามอย่างไทยเขากล่าวว่าสวยงามยิ่ง เงินเท่านั้น not everything ก็จริงอยู่ หากเลือกได้ระหว่างสวยกับรวยวู้ คุณจะเลือกสิ่งใดอยู่คู่เคียงกายสวยหล่อหรือรวยคะพี่ท็อป
ผมเลือกสวยหล่อครับเพราะมองว่าสวยหล่อจิตใจดีเขาเก่งเขาสามารถหาเงินแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองได้เพราะว่าคนรวยมีทั่วไปแต่คนสวยและดีหายากครับขอบคุณครับ
เออ
เราก็บอกน้องในๆว่าเราเป็นคนสวยนะไม่ได้รวย
เออ แม่เฟิร์นก็คงเลือกรวยค่ะได้สิ่งนั้นจริงๆอ่ะยกคะแนนได้เลยค่ะ
แล้วก็สิบ
มันเกิดขึ้นจริงมันมีอยู่จริงสิบสิบสิบ เจอกันค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ เอ็มเอส
ดีมากเลย
ซีสองเจ็ด ธ๊อป ณฐนน นรธัญยุ่นอุ่นณหน้าทองฟ้าเมืองทอง
นะหน้าทองของ